สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับฟังนิยายเสียงจากช่อง จตุรบดินทร์คลิปนี้เราจะนำเสนอเรื่องกรุเก่า เชิญรับฟังได้เลยครับ แดดบ่ายบ่ายวันหนึ่งตาล่าแกได้จ้างรถไถมาไถพรวนดินที่สวนของแก รถที่มาไถให้แกคันนี้ก็จ้างกันมาไถทุกปีวันนี้ก็มาไถตามปกติ แต่ที่ไม่ปกติคือที่ดินของตากล้าไถทุกปีดินก็ชะลางหน้าดินออกไปเรื่อยมาปีนี้ คนขับรถไถมองไปที่รอยไถทำไมมันเหมือนมีเศษหม้อดินเผาและเศษอิฐมอนบ้าง เศษเครื่องชามลายครามสังคโลก แต่คิดเอใจว่ามันอาจจะเป็นเศษถ้วยที่ตาล่าเอามาทิ้งก็ได้เลยไม่ได้มองอีกเลย ตั้งใจไถให้เสร็จแล้วรับเงินตามที่เคยไถมาทุกปี พอไถได้ครึ่งงานผ่านรถไถดันไปตัดผ่านอะไรไม่รู้เสียงดังเปรี้ยและเป็นเสียงโลหะขูดหิน โซเฟอร์เลยกระโดดลงไปดูว่าผ่านรถเป็นอะไรหรือเปล่า พร้อมไปเช็คดูว่าผ่านรถตัดอะไรกันแน่ นึกใจใจว่าไถมาทุกปีทำไม่ไม่เคยมีหินขนาดใหญ่ในสวนสักที ทำไมปีนี้ถึงมีได้ พอลงไปเช็คดูเท่านั้นแหละ คนขับรถไถถึงกลับตกใจเจอแต่เศษอิฐมอนและรอยผ่านรถไถได้ตัดผ่านแผ่นศิลาจารึกขนาดใหญ่ประมาณ หกสิบคูณหนึ่ง เมตร บนแผ่นหินได้สลักเป็นตัวหนังสือโบราณ ยุคพระชัยเชษฐิราชรอยผ่านได้กรีดผ้าในแนวเฉียงตัวหนังสือเสียหายเล็กน้อย ข้างๆแผ่นศิลาจารึกมีกองเศษอิฐปกติตรงนั้นมันคือเนินดินพอพอเกิดเหตุเก๋เลยหยุดไถก่อนไปแจ้งให้ตาล่ารู้ตาล่าและคนขับรถไถก็ได้มาขอขมาเอาผ้าหลากสีมาพันไว้รอแจ้งฝ่ายปกครองให้ประสานฝ่ายศิลปะปากอนมาตรวจสอบและวางแนวขุดสำรวจเรื่องเกิดในสมัยนั้นกว่าจะมาถึงทางการได้ก็ยากมาก มันจึงเป็นช่องทางให้มีการโจรกรรมวัตถุโบราณกันอย่างโจ๋งครึ่ม เรื่องนี้ก็เหมือนกันพอเรื่องมาถึงที่ประชุมหมู่บ้านว่าเจอกรุเก่าและแผ่นศิลาจารึกในสวนตาล่า จากบ้านเหนือก็ยาวไปถึงบ้านใต้ ต่างคนก็ต่างมาสักการะธูปเทียนแป้งผ้าสีมาครบ หลังจากที่ค้นพบก็ผ่านมาได้ห้าวันแล้ว สมัยนั้นข่าวสารส่งถึงกันยากมาก ขนาดเป็นกรุเก่าแต่ก็ไม่แคล้วทีจะโดนโจรปล้นสุสาน แอบไปขุดตอนกลางดึกเช้ามาก บริเวณที่เป็นกองอิฐก็ขุดทำเสียเป็นรูเข้าไปลึกขนาดคนเขาไปได้สองคนในลุโดนโจรขุดทำลาย หลังจากชาวบ้านสำรวจดูความเสียหายคือสมบัติในกรุโดนขโมยเกือบหมด เหลือแต่ชิ้นใหญ่ๆที่มันเอาไปไม่ได้เช่น แผ่นศิลาจารึกไหและหม้อดินเผาจำนวนหนึ่งใหญ่เกิน ผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยได้จัดเวรยามตรวจตามหมู่ว่ามีใครเข้าออกตอนกลางคืน แต่ก็ไร้วี่แวว เวลาที่รอทางการมาตรวจก็ผ่านหลายวันแล้วก็ไม่มาสักทีจนโดนโจรมาขโมยน่าเสียดาย ตาล่าได้คุยกับคนขับรถไถนี่ก็ผ่านไปได้สามวันแล้วตั้งโดนโจรปล้นเอาสมบัติไปเองคิดว่าจะได้คืนไหม ไอ้ทิศตาล่าถามคนขับรถไถฉันว่าคงยากแล้วแหละ ใครมันจะยอมรับมันคงรอให้เรื่องซาลงแล้วค่อยเอาสมบัติไปขายคนขับรถไถกล่าว ข้าก็ว่างั้นแหละ เฮ้อตาล่าถอนหายใจพอคุยกันจบก็ได้มีคนโหวกแหวกโวยวายที่ศาลากลางหมู่บ้าน ตาล่าและคนขับรถไถเลยชวนกันไปดูเผื่อจะเป็นชาวบ้านจับขโมยได้แล้ว พอมาถึงก็เห็นทิศโทนกับทิศหมอนกำลังคลานไปตามพื้นทั้งร้องไห้บางคนก็คลานไปเหมือนงูร้องไห้และบอกว่าลูกยอมแล้วไม่เอาอีกแล้วลูกจะเอาไปคืนเดี๋ยวนี้ ชาวบ้านได้จับสองคนไว้กลัวพวกมันบาดเจ็บไปมากกว่านี้ เพราะจากที่ดูอกก็เต็มไปด้วยเลือดเพราะคลานมากับพื้นน่าจะโดนหินแหลมแหลมคมคมบาดผู้ใหญ่บ้านเลยให้หมอธรรมมาดูว่ามาเกิดอาเพศอะไรหมอธรรมคือผู้ที่ทรงอาคมสายขาวสามารถติดต่อกับภูมิเจ้าที่ได้กลางหมู่บ้านทางภาคอีสานทุกหมู่บ้านสมัยก่อนจะมีหลักบ้านและข้างๆหลักบ้านจะมีศาลพระภูมิหรือว่าศาลปู่ตาพอหมอธรรมมาถึงแกก็จัดแจงทำพิธีตามที่แกเคยเรียนมาพอเริ่มบริกรรมคาถาเสร็จก็นิ่งไปชั่วชนะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าพวกเองเป็นคนพานายทุนค้าของเก่ามาขุดกรุเก่าใช่ไหมพวกมันเลยพอยักหน้าถ้าพวกเองอยากหายให้เอาน้ำล้างเท้าของแม่มารดหัวแล้วเอาของที่เอาของเขาไปเอามาคืนส่วนของที่นายทุนเอาไปทางการเก็บไว้เป็นสมบัติแผ่นดินเรียบร้อยแล้ว อ้าวตกเป็นสมบัติของแผ่นดินได้ไงเรายังไม่รู้เลยว่าใครเอาไปเลยพ่อหมอผู้ใหญ่พูดขึ้นเพื่อตัดบทหมอทำเลยข้าคุยกับเจ้าที่แล้วเจ้าของเขาไปตาเอาคืนเพราะพวกนั้นมันเอาขันเงินและขันทองไปส่วนไอ้พวกนี้แค่เอาเงินห่างคนละสองแท่งเลยไม่ถึงชีวิต รีบพาแม่มันมาข้าจะทำพิธีขอขมาให้เสร็จมันจะค่ำแล้ววันนี้เป็นข้างแรมเดือนดับมันจะมืดมองไม่เห็นกันเอานะพอได้รับยินคำสั่งหมอทำทุกคนก็แบ่งหน้าที่กันไปทำพอทำพิธีเอาน้ำล้างเท้าแม่มาลาดหัวสองคนนั้นก็ได้สติคืนมาแต่ก็ยังมีความหวาดกลัวทุกคนก็ถามถึงความจริงจากปากสองโจรนั้นโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านถึงกับตะโกนว่าพวกเองนี่ก็เนาะไม่รู้หรือไงว่าสถูปหรือว่ากรุเก่านักปราชญ์โบราณมักจะสร้างทับรูอะไรไว้ที่แกพูดด้วยน้ำเสียงโกรธก็เพราะว่าหนึ่งในสองคนนั้นเป็นหลานของแกคนหนึ่งคือทิดโทนนั่นเองมีคนหนึ่งถามขึ้นว่าแล้วมันรูอะไรล่ะพ่อผู้ใหญ่หลังมีคนถามแกเลยดึงสติคืนมาจากความโกรธได้เลยหันหน้าไปมองหมอธรรมและก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งหมอธรรมเลยเอ่ยขึ้นว่าเรื่องมันมาถึงขนาดนี้ก็ไม่ต้องปิดหรอกหมอธรรมเลยบอกกล่าวไปยังทุกคนว่าคือแบบนี้นะสมัยโบราณนานมาแล้วนักปราชญ์และนักพรตได้ตกลงกันว่าถ้าบริเวณที่นักพรตเจอพญานาคแสดงว่าใกล้ๆตรงนั้นมีทางเข้าออกของนาคภูมินักพรตจะให้นักปราชญ์ประจำหมู่บ้านออกอุบายชวนกันไปทำเจดีย์ครอบไว้แล้วทำไมต้องสร้างสถูปไว้ล่ะมีคนถามหมอธรรมเลยตอบว่าเพื่อจะให้พญานาคขึ้นมากินมาทานก่อนเจดีย์จะปิดฐานถาวรนักพรตได้บอกว่าใครมีสิ่งมีค่าอะไรให้นำมาใส่ใต้ฐานเจดีย์นะเพื่อเป็นการสละทรัพย์ใครไม่มีแก้วแหวนเงินทองก็เอาพระเครื่องก็ได้ไม่มีพระก็เอาถ้วยชามลายครามก็ได้พอถึงวันสุดท้ายได้มีนาคสองตนขึ้นมานำขันทองและขันเงินมาโยนลงหลุมกลางเจดีย์คือสาเหตุที่เขาหวงแหนเจดีย์มากเพราะนาคบางตัวทานไปแล้วบางครั้งก็ยังอาลัยอาวรณ์อยู่เลยเฝ้าไม่เอาคืนแต่ก็ไม่ให้ใครเอาไปทุกคนคงเข้าใจนะแล้วทุกคนจะทำยังไงกับไอ้สองตัวนี้ล่ะผู้ใหญ่บ้านกล่าวขึ้นทุกคนเลยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ต้องแจ้งความเอาผิดกับมันหรอกยังไงซะมันก็เป็นลูกหลานในหมู่บ้านเรา งั้นก็ดีข้าจะให้พวกมันไปบูรณะเจดีย์กับช่างจนกว่าจะเสร็จพวกเองว่าไงไอ้โทนผู้ใหญ่บ้านกล่าวด้วยน้ำเสียงขึงขังพวกมันตอบพร้อมกันว่าครับยอมทุกอย่างพ่อผู้ใหญ่ข้าไม่รู้หรอกว่าพวกเองได้ ค่าจ้างเท่าไหร่จากนายทุนพวกนั้นขอให้เรื่องมันจบที่ตรงนี้ละกันยังไงซะของทุกอย่างก็ได้คืนแล้วพวกนายทุนเหล่านั้นก็ประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บล้มสูญเสียไปแล้วข้าถือว่าให้จบเท่านี้ละกันตามสัญญาข้าจะเป็นคนคุมความประพฤติของพวกเองทั้งสองคนก็แล้วกันจนกว่าองค์เจดีย์จะแล้วเสร็จหากเป็นไปได้ข้าก็อยากให้มันเฝ้าและคอยปัดกวาดไม่ให้องค์เจดีย์รกมันจะได้ช่วยขัดเกลาความโลภของมันลงได้พอผู้ใหญ่บ้านพูดจบพวกมันก็ร้องขึ้นพร้อมกันว่าอย่าพ่อผู้ใหญ่ฉันไม่อยากไปอยู่ที่ที่น่ากลัวแบบนั้นเดี๋ยวก็หายกลัวพวกข้าคุยและตกลงกับฝ่ายปกครองของตำบลแล้วว่าจะซื้อที่ตาล่าสร้างเป็นวัดประจำหมู่บ้านแล้วที่ตรงนั้นก็จะมีพระเถรเนนชีพวกเองก็คอยอุปถากพระไปก็แล้วกันพอผู้ใหญ่บ้านพูดจบพวกมันสองคนก็ถอนหายใจและก็ไม่มีทางเลือกทั้งกลัวสิ่งลี้ลับที่เห็นในนิมิตตอนที่คลานเป็นงูทั้งกลัวกฎหมายจะเล่นงานเลยจำใจต้องทำตามผู้ใหญ่บ้านกล่าว หลังจากนั้นมาโจรสองคนก็ได้บวชเฝ้าเจดีย์จนได้เป็นสมภารจากที่เคยกลัวจนไม่กล้าเข้าใกล้บริเวณนั้นตอนนี้ได้นำเรื่องของตัวเองที่เคยทำพลาดมาบอกกล่าวคนอื่นเพื่อประจานตัวเองให้ลดทิฐิและเพื่อให้ตัวเองเกิดความละอายแก่ใจทุกครั้งที่หยิบจับของของคนอื่นส่วนกลุ่มโจรนายทุนที่มาจ้างก็ได้รับผลของการกระทำไปคนที่บาดเจ็บพอหายตำรวจก็จับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากลับตัวกลับใจตอนที่มันยังพอแก้ไขได้หากเราถลำลึกไปมากกว่านี้มันก็จะแก้ไม่ได้ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงตอนนี้สวัสดีครับ